เกิดคุณมีอาการคันเกิดขึ้นสำหรับผู้ป่วยโรคไตระยะสี่ระยะห้าให้กลับไปดูที่ค่าฟอสฟอรัสนะสำหรับกลุ่มอาหารที่มีฟอสฟอรัสสูงนะเช่นไข่แดงและผลิตภัณฑ์ที่ทำกับไข่แดงทั้งหมดบะหมี่ก็ทำจากไข่แดง เรื่องของกลุ่มอาหารที่บางคนไม่ทราบนะคะแล้วก็เผลอกินบ่อยๆนะคะสำหรับกลุ่มอาหารที่มีฟอสฟอรัสสูงนะคะเช่นในเรื่องของไข่แดงเนี้ยนะคะไข่แดงและผลิตภัณฑ์ที่ทำกับไข่แดงทั้งหมดบะหมี่ก็ทำจากไข่แดงใช่ไหมคะหรือไข่แดงเอาไปทำอะไรบ้างเช่นเอาไปทำสังขยาเอาไปทำหม้อแกงนะคะรวมไปถึงไข่แดงที่อยู่ในเบเกอรี่ต่างๆนะคะก็ตรงนี้ก็จะมีค่าฟอสฟอรัสสูงคนปกติทานได้ปกตินะคะแต่ถ้าเกิดคุณเป็นไตระยะ สี่ห้า แล้วในอาหารพวกนี้อาจจะต้องลดละเลี่ยงเลิกตามระยะเลือดระยะโรคของคุณเองนะคะไตเสื่อมร่างกายเอาออกไม่ได้ร่างกายเอาออกไม่ได้ทำให้เกิดการสะสมอยู่ในกระแสเลือดนะคะเป็นเวลานานและมากเลยร่างกายก็ไม่รู้จะเอาออกยังไงนะคะเพราะว่ามันเหมือนร่างกายเราเป็นถังขยะแล้วค่ะก็เก็บสะสมไว้นะคะจนมันเกิดอาการขึ้นมานะคะก็คืออาการคันในใบตรวจเลือดนะคะจะเขียนว่าฟอสฟอรัสหรือตัว P นะคะทุกท่านตัว P ฟอสฟอรัสเนี่ยจะอยู่ที่ สามจุดห้า ถึง ห้าจุดห้า นะคะถ้าคนที่บ้านคุณเป็นโรคไตระยะ สี่ห้า มีอาการคันคันในผิวกระดูกเริ่มพรุนนะคะถ้าเกิดว่าค่าพาราไทรอยด์ผิดปกติด้วยแน่นอนเลยค่ะว่าคุณกำลังมีค่าฟอสฟอรัสเกินฟอสฟอรัสนะคะเมื่อมันเกินเนี่ยในร่างกายเนี่ยเขาก็จะมีการนะคะอยู่รอดของเขาโดยการที่จะดึงแคลเซียมมาเพื่อจับให้มันเอาออกไปจากร่างกายโดยที่ตัวที่มันจะมาจับก็ได้เนี่ยก็คือตัวแคลเซียมดังนั้นถ้าในร่างกายของเราเนี่ยแคลเซียมไม่เพียงพอไม่ได้กินเสริมหรือบางคนคลอดลูกออกไปแล้วไม่ไม่ไม่ได้กินเสริมอะแล้วแคลเซียมในร่างกายไม่พอร่างกายมันเลยต้องดึงนะคะตัวแคลเซียมออกมาจากจุดที่ใหญ่ที่สุดของร่างกายก็คือทุกท่านทราบไหม กระดูกค่ะกระดูกแข็งๆของเราเนี่ยแหละค่ะนะคะเขาก็เริ่มดูดแคลเซียมออกมาทำให้เจอภาวะกระดูกพรุนค่ะก็เลยจะต้องมีการให้แคลเซียมเป็นแบบเม็ดเสริมเข้ามาอีกถูกไหมทุกคนลองไปดูเลยโรคไตระยะ สี่ห้า นะคะถ้าเจอเรื่องกระดูกพรุนเนี่ยลองไปดูยาเลยค่ะที่ได้มาเนี่ยมันจะมีเขียนว่าแคลเซียมนะคะ C A L C I U M หรือแคลเซียมภาษาไทยนี่แหละต้องมีได้กินหลายๆคนพอคุณหมอบอกว่ากระดูกพรุนนะคะก็ไปเสริมอะไรที่เกี่ยวกับกระดูกหมดเลยแต่ลืมไปค่ะว่าตัวเองเป็นโรคไตอยู่นะคะทุกอย่างที่กินเข้าไปนะคะเทคนิคง่ายๆนะคะจำง่ายๆเลยทุกอย่างที่กินเข้าไปนะคะก็จะไปลงไตทั้งสิ้นนะคะก็เลยทำให้ไตเนี่ยทำงานหนักขึ้นนะคะ จะคุมอะไรจะไม่กินอะไรต้องมีเหตุมีผลนะคะ ว่าแล้วการจะกินอะไรได้ไม่ได้มากน้อยแค่ไหนก็มีเหตุและผลเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นอยากจะให้เหตุและผลนะคะ มาจากค่าเลือดระยะเลือดระยะโรคของคุณเองนะคะขอให้ทุกท่านมีสุขภาพจิตที่ดี สุขภาพกายที่ดีนะคะ มีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์สอบถาม